อร่อยเลิศค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ นอกจากจะเน้นความเป็นเลิศด้านรสชาติ ยังเน้นความปลอดภัยของลูกค้าอีกด้วย วันนี้กับร้าน Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์ร้าน Dessert Cafe บรรยากาศสบายสบายชิลๆเมนูต้องกิน บิงซูบัวลอยซอสไข่เค็ม บิงซูเกล็ดหิมะ นมสดแท้ๆ หอมละมุน ซุกซ่อนด้านในด้วยมะพร้าวอ่อน บัวลอยสีธรรมชาติ ซอสไข่เค็มทำเองสูตรเฉพาะ บิงซูลอดช่องอินทนิลซุกซ่อนด้านในด้วยเมลอน ทานกับลอดช่อง อินทนิลขนมโบราณหาทานยาก อบควันเทียนหอมๆเคี้ยวหนึบราดด้วยซอสน้ำตาลมะพร้าวและกะทิ ยังมี Custard Bread ขนมปังสไตล์ไต้หวัน toast และ Unicorn Poop texture เหมือนชาไข่มุกแต่ทานแล้วไม่อ้วน แถมสดชื่นอีกด้วย ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ เราก็กลับมามีชีวิตชีวากันใหม่ ที่ Cheevit Cheeva เนี่ยนะคะนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ใช้คุณสมบัติพิเศษของไทเทเนียมไดออกไซด์ในการฆ่าเชื้อไวรัส เพื่อที่จะให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ มาคุยกับ Chief Operating Officer COO คุณธนิพัฒน์สมศักดิ์คุณไผ่จ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์เมนูแรกของเราที่ต้องกินเมนูอะไรจ๊ะ
เมนูบิงซูบัวลอยซอสไข่เค็มนะคะข้างในไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ
ค่ะ
ทานคู่กับตัวบัวลอยใช้สีจากธรรมชาติ จะเป็นฟักทอง อัญชัน ใบเตย
ค่ะ
หรือว่าผักผลไม้ตามฤดูกาล น้ำซอสไข่เค็ม แล้วก็ซอสกะทิ
นี่คือเมนูต้นตำรับของเขาและยังอยู่คู่กับร้านเลย ไปอีกหนึ่งปิงซูสิจ๊ะ
เมนูบิงซูลอดช่องอินทนิลนะคะ
ค่ะ
ข้างในจะมีเมลอนทานคู่กับลอดช่องอินทนิลนี่ก็จะเป็นขนมไทยโบราณ จะมีความหนึบหนับซอสที่ทานคู่กันก็จะเป็นซอสน้ำตาลมะพร้าวกะทินะคะ
ทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ในนี้เลิศขนาดไหน ไปเมนูที่3สิจ๊ะ
Custard Bread นะคะ สไตล์ขนมปังไต้หวัน toast นะคะ ทานคู่กับดังโงะแล้วก็ซอสไข่เค็มนะคะ
เลิศไหม ครบครันจริงๆเลยนะคะ เครื่องดื่มของเขาก็เลิศ
ก็จะเป็น Unicorn Poop นะคะ ตัวไข่มุกเราจะใช้เป็นบุกค่ะ ซึ่งให้แคลอรี่ 0% นะคะ ตัวน้ำค่ะเป็นเลมอนเนด
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษเลยนะคะ บิงซูบัวลอยซอสไข่เค็ม ตามด้วยบิงซูลอดช่องอินทนิลให้ Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์ให้เป็นอร่อยเลิศจ้ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ภายในโครงการ The Circle ราชพฤกษ์โซนด้านหน้าโครงการตรงข้ามแมคโดนัลด์ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ Cheevit Cheeva ทุกสาขาเลยนะคะ มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะน้องไผ่จ๋า
สำหรับลูกค้า AIS ทานครบ 350 บาท รับฟรีเครื่องดื่มเลมอนเนดรสชาติใดก็ได้ 1 แก้ว ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ